สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องป่ายสุผู้สุคน กสิโทเอาแนวทางลาวพัฒนา ของเซียนทุ่งฝน วันศุกร์ที่ สิบหก มกราคม หกเก้า มื้อนี้เอาลาวพัฒนามื้ออื่นจังเอารัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะ สองมือติดเลย ทั้งไทยทั้งลาว ของพ่อเซียนทุ่งฝนบ่เข้าเด้อพี่น้อง เพราะว่าเลขมันออกกัน เลขบนมันออกหกศูนย์เลขล่างมันออกกันแปดศูนย์มันศูนย์บนศูนย์ล่างเนี่ย ของพ่อเซียนทุ่งฝนนี่บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อบ่เข้า ก็มีหลักฐานของเก่าให้เบิ่ง บ่เข้าก็บอกว่าบ่เข้าพี่น้องแล้วก็มีของเก่าให้เบิ่งพร้อม แต่ว่าเลขของพ่อเพิ่นมันติดหกอยู่นี่ ติดหกอยู่นี่ มันหันบ่มีศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่เข้าเพราะว่ามันศูนย์บนศูนย์ล่างเด้ เลขมันศูนย์บนศูนย์ล่างมันบ่ ก็เลยบ่เข้า โทษคือเก่าล่ะพี่น้อง พี่น้องผู้เฮามักผู้เพิ่นบ่ ผู้เพิ่นมักผู้เพิ่นบ่โดดหน้าโดดหลังก็มี ผู้เพิ่นติดตามไปเรื่อย ผู้คนลึกลับบ้านน่ะ คันติดตามเลขเพิ่นน่ะเฮ็ดจั่งใดก็บ่มีขาด คันหลุดงวดหนึ่งแล้วกลับคืนมาเขาเพิ่นว่า เพิ่นบอกเลยห้ามโดดหน้าโดดหลังท่านเพิ่นว่า ให้ติดตามเพิ่นไปเรื่อยๆเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะก็คือกันคล้ายๆกันนั่นล่ะ โอ้งวดนี้บ่เข้า กระโดดไปหม้องใหม่จังซี่ บาดนี้พอเลขมันเข้าไปสิกลับขึ้นมาก็ ก็บ่ได้แล้วเนาะพี่น้อง
อืม อืม แต่ว่ามันไม่ไม่ได้ไม่คือไม่ เออคือไม่คือรู้ว่า ว่า ว่ารู้ว่า คือคือมันไม่ เป็นที่เกี่ยว เป็นที่ยังเกี่ยว เขา แต่ว่าถ้าเราสิคุยเรื่องหนังเลย มันก็บ่ค่อยได้ต้องการความที่ดีดีมันเกิดเขาให้เราก็เลย อันผู้ฟัง ผู้ฟัง ที่มันเกิดว่าเขาเกิดมันคือ มันสิบ่ยาก มันก็สิคือเรื่องหนังเลยมันบ่ยาก สิก่อนมัน ก่อนมันก่อน อันที่จังเขาสิได้เพื่อหาใจเนาะ ที่เรื่องหนังแล้วหาใจมันก็สิเขาก็สิคุย แต่ว่าเขาสิคุย
วิ่งบนล่าง
อืม อืม
เซียนทุ่งฝน ไปซะเนาะไปลามงัวบ่เนาะ อย่าไปอย่าว่างัวเป็นลามเด้ ลามงัวคือหนึ่งเขาเนาะ
ฮัลโหลครับ
โอ้พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นึกว่ามันเอางัวเอาไปลาม
<laughs>
หรือว่าเขาคั่ว
เขาคั่วอยู่
โอ้ เขาคั่ว
ครับ
มาขอลาวพัฒนาพ่อ
โอ้ลาวพัฒนาบ่มีผันไงเนาะ
แม่น มันมันมันก็ไปคักไปแน่ไปแบบบ่มีเยื่อใยเลย
ครับ
มันศูนย์บนศูนย์ล่าง
<laughs> วิ่งหากับเจ็ด
ครับ <coughs> เดี๋ยวนะพ่อ วิ่งห้ากับเจ็ด วิ่ง
ครับ
วิ่งห้า ห้ากับเจ็ด ครับ
นี่หาเจ็ดหาหกหาห้า
ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดแล้วก็ห้ายังพ่อ
หาหก
ห้าหก
หาห้า
ห้าห้า
สี่เจ็ดสี่หกสี่ห้า
สี่หกเจ้
ครับสี่เจ็ดครับ
โอ้สี่เจ็ด
สี่เจ็ดสี่หกสี่ห้า
<laughs> สี่ สี่สี่เจ็ด สี่หก สี่ห้า เลขสามตัวเลยพ่อ
สามตัวมันก็ศูนย์ห้าเจ็ดนั่นแหละ
ศูนย์ ห้า เจ็ด
ครับผมคู่เดียวเท่านี้ล่ะ
เอาคู่เดียวนี่
ครับ
เอาขึ้นหน่อยขึ้นมินเลย
เน้นไปที่ห้า
โอ้เลขเลขวิ่งนี่เลขวิ่งนี่เน้นห้า
ครับ
เลขวิ่งเด่นที่ห้าจับตัวจับคู่เลยพ่อ
บ่มีเอาหาตัวเดียวนี่ละ
โอ้
เอาเด็ดๆเลยหาตัวเดียว
แสดง แสดงว่าเน้นติดหาเนาะ
ครับ
ให้ว่าเน้นติดหารถเลขกันจับคู่ก็เลย
ครับหาตัวเดียวเลย
อืม
ไปใช้บ่รอดดอกมือนี่
โอ้โห มันมันใจว่าพ่องวดนี่
ครับไปใช้บ่รอดดอก
เพราะว่า เพราะเพราะว่ามือมันพุดมันกับไปคักไปแน่มันบ่
ครับวันพุธไปครับไปเนี่ย
มันต้อง เออมันต้องโง่ขึ้นมาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มันต้องโง่ขึ้นมาต่ำของเฮาล่ะ มันไปว่าเกินงวดหรอกว่าเกินสองงวดหรอก แม่นบ่พ่อ
ครับ
มั่นใจเยือนบ่
มั่นใจเติบอยู่มือนี่
โอ้มือนี้มั่นใจเติบแม่นบ่เฉพาะหานี่
<laughs> ก็สิลงทุนอยู่ละมือนี้
โอ้ครับครับเอาเอาคอยมันหมานพ่อคอยมันหมานเฮงๆปังๆกัน
ครับ ครับ
เอาขอบคุณหลายๆครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีสวัสดีครับ อ่ะพ่อบ่เบาหลายใหญ่หางเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าพ่อเพิ่นเข้าครัว พ่อเฮ็ดหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำนะ เพราะว่าแม่เพิ่นไปขายของตลาดนะ ขายของตลาด อยู่อำเภอทุ่งฝนเนาะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ที่สิบหกมกราคมหกเก้าลาวพัฒนาเซียนทุ่งฝนพ่อเพิ่นให้วิ่งหาครับเจ็ดเพิ่นเน้นหาจังได๋ก็มีมาว่าซั่นหาจังได๋ก็มา ห้าเจ็ด ห้าหกห้าห้า สี่เจ็ดสี่หกสี่ห้า เน้นพ่อเพิ่นว่าเน้นติดหาโลดว่าซั่นผู้ใดมักก็รูดเลย ส่วนเลขสามตัวในหางเดียวคือ ศูนย์ ห้าเจ็ดตามนั้นพี่น้อง อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอเอาของพ่อเซียนทุ่งฝนพ่อเพิ่นว่ามั่นใจคักจังใดก็ต้องมีมาละหานี่ บ่บนกับล่างละ ตามนั้นละพี่น้อง ขอบุญขอบคุณพ่อเซียนทุ่งฝนในหลายมันมันแห้งๆเรื่อยๆกัน มื้อแรกนี่สองทุ่มครึ่งลาวพัฒนามื้ออื่นจังเอาไทยพี่น้อง มื้อแรกนี่เอาลาวกันก่อนเอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีครับผม